สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะพาทุกคนมารู้จักกับเจ้านี่ครับ GLC 250 Coupe ครับ ก็ต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าคันนี้เขามีมนต์เสน่ห์มากครับคือต้องบอกว่าโดดเด่นบนถนนมากนี่ทุกคนเห็นอะไรไหมคือเขาเป็น SUV ที่เป็นคูเป้ฮะที่เป็นคูเป้ต้องบอกเลยว่าดึงดูดสายตามากครับคันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยแล้วกันนะครับนี่ครับด้านหน้าเราก็จะได้กระจังหน้าโหดๆดุๆอย่างนี้ตามสไตล์เบนซ์มาเลยนะครับไฟหน้าเป็นไฟแบบ Intelligent แล้วนะครับคือสามารถปรับสูงต่ำอัตโนมัติเลี้ยวตามองศาพวงมาลัยได้นะครับสำหรับไฟหน้าไล่มาดูล้อนะครับ ล้อให้มาขนาด 255 45 ZR 20โอ้โหใส่ขอบ 20 มาเลยครับสำหรับคันนี้นี่ดูดิแล้วแบบ ดิสเบรกอันโตโต คาลิปเปอร์อันบักเอกนี่ครับต่อมาเราไล่มาดูด้านข้างด้านข้างนี่รถ SUV ต้องมีครับเห็นปะเป็นบันไดอย่างนี้เลยเป็นบันไดอย่างนี้เลย แต่ถามว่าสำหรับบันไดตัวนี้จริงๆแล้วผมมองว่าไปในแนวที่แบบสวยงามมากกว่าครับ เขาตกแต่งมากกว่าซึ่งการใช้งานจริงๆบางทีก็เราก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ครับเพราะว่าเราก็ก้าวข้ามขึ้นไปอยู่ในรถได้เลยครับตัวรถก็ไม่ได้สูงมากครับ ต่อไปไล่มาดูด้านหลัง ด้านหลังนะครับเขาให้ยางมาขนาด 285 40 ZR 20นะครับก็คือจะได้หน้าขนาด 285 กว้างกว่าล้อหน้านะครับแต่ว่าเป็นขอบ 20 เหมือนกันนี่ไล่มาดูในส่วนของด้านหลัง ด้านหลังนี่บอกเลยครับว่าเป็นจุดขายของคันนี้มากๆเห็นไหมครับนี่คือเขาเป็น SUV ที่เป็นคูเป้เห็นไหมล่ะคือถ้าสมมุติว่าเป็น SUV ทั่วไปครับหรือว่ารถ 5 ประตูทั่วไปหรือว่า PPV ต่างๆก็จะเป็นทรงท้ายตัดอย่างนี้ครับเห็นไหมแต่ว่าดูเจ้าคันนี้ฮะเป็น SUV ที่ ท้ายคูเป้ครับท้ายคูเป้มันเลยฮะสปอยเลอร์หลังนะครับเป็นคาร์บอนนะครับนี่เห็นไหม ลายคาร์บอนมาเลยครับสำหรับสปอยเลอร์หลัง ต่อมาสัญลักษณ์ 4MATIC ครับแล้วรถคันนี้ขับเคลื่อน4ล้อแน่นอนอยู่แล้วครับรถคันนี้ งั้นเดี๋ยวเราไล่มาดู interior ภายในกันดีกว่าครับ สำหรับ interior ภายในต้องบอกว่า เขาเป็นรถเบนซ์ปีประมาณปี 10 ปลายๆครับ อาจจะไม่ได้เป็นจอเชื่อมต่อกันเหมือนรถเบนซ์ปีปัจจุบันนะครับ แต่ถามว่าดูเก่าดูโบราณไหม ไม่เลยครับ ไม่เลย แอร์เป็นแบบดิจิตอล auto แยกฝั่งซ้ายขวา นี่ฮะ ยังใส่ซีดีได้อยู่ ยังใส่ซีดีได้อยู่ ไล่ต่อมาเรื่อยๆ นี่เป็น ระบบ touchpad นะครับ นี่เราสามารถควบคุมเกี่ยวกับระบบเครื่องเสียง แล้วก็เกี่ยวกับการขับขี่ได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ เครื่องเสียงให้มาเป็น Burmester ครับ เครื่องเสียง Burmester นี่ เบาะ ไฟฟ้าอยู่แล้วครับ memory 3 จุด แน่นอนครับคันนี้นี่มีในส่วนของซันรูฟมาแล้วครับ เป็นซันรูฟไฟฟ้า อยู่ตรงนี้เลยถือว่าบานค่อนข้างใหญ่ฮะอันนี้ก็เป็นตำแหน่งเบาะที่ผมใช้นั่งขับนะครับผมก็จะนั่งประมาณนี้ผมสูง 174 เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันดีกว่าครับว่าที่รถเป็นคูเป้อย่างเงี้ยกับความสูง 174 ของผมอ่ะมันจะนั่งได้ไหมนะไปครับ มาครับนี่ก็ขึ้นมาด้านหลังรถของ GLC 250 Coupe แล้วนะครับเดี๋ยวลองพิงดูก่อนฮะ อ๋อ ก็ถ้านั่งหลังตรงฮะนั่งหลังตรงก็ศีรษะก็จะมาพิงกับ slope ด้านหลังตรงนี้ฮะ ด้านหลังตรงนี้แต่พื้นที่เหนือศีรษะก็จะพอดีฮะพอดีเราก็สไลด์เอาเนี่ยพอสไลด์ลงมาแค่นิดเดียวครับเนี่ยผมสไลด์ลงมา นิดเดียวนี่ประมาณนี้ฮะ ก็จะนั่งสบายเลยครับศีรษะก็จะไม่ติดแล้วฮะไม่ติดแล้วแล้วดูบริเวณช่วงขาครับ นี่ช่วงขาเขาเหลืออยู่แล้วครับนี่ดูดิเหลือเยอะเลยครับช่วงขาต้องบอกเลย ไม่ได้เป็นคูเป้ที่แบบอึดอัดเลยนะครับนั่งได้นั่งสบายเลยครับคันนี้ก็ในส่วนของภายนอกภายในก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการขับขี่กันดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงครับไป ตอนนี้ผมก็มาอยู่บนรถ GLC 250 นะครับก็ ถือว่ามีโอกาสได้ลอง รีวิวแล้วกัน อันนี้คนนั่งข้างๆผมก็เป็นพี่นกนะครับเป็นเจ้าของเต็นท์รถ Nok Autocar นะครับอันนี้ผมก็ได้ ลองพาเขามารีวิวดูแล้วกันนะครับว่าถ้าเราเอามาใช้งานจริงบนท้องถนน มันจะเป็นยังไงมั่งครับก็คันนี้เป็น GLC 250 ปี 2018 นะครับเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 2,000 ซีซี ช่วงล่างการบังคับควบคุมต่างๆคันนี้เป็นไฟฟ้าแล้วครับทั้งพวงมาลัยไฟฟ้าโช้คไฟฟ้ากล่อง ECU ควบคุมเครื่องยนต์เป็นไฟฟ้าอยู่แล้วแน่นอนครับ เกียร์คันนี้เกียร์มาอยู่ตรงมือแล้วนะครับเกียร์มาเป็นตัวเกียร์คอพวงมาลัยมาอยู่ตรง มือขวาแล้ว ก็ถามว่า ดีไหม คือผมว่ามันทำให้เรา ขยับรถเร็วได้มากกว่าในจังหวะที่เราจะเดินหน้าถอยหลัง ถอยจอดอะไรอย่างนี้ครับเราจะเปลี่ยนจังหวะเดินหน้าถอยหลังอะไรอย่างนี้ได้ค่อนข้างเร็วสะดวกสบายแล้วถ้าเวลาจะเข้าเกียร์ P เราก็แค่กดเข้าไป มือเราก็จะอยู่บนพวงมาลัยตลอดมือซ้ายเราก็จับพวงมาลัยก็ได้ครับหรือว่างก็ได้ครับ ซึ่งคันนี้ครับก็จะสามารถ ปรับโหมดได้นะครับก็จะมีในโหมดของ Eco ถ้าเราปรับ Eco หน้าจอตรงนี้ก็จะขึ้นครับโหมด Eco ในโหมดของ Comfort ก็จะ เน้นในการ นั่งโดยสารที่ค่อนข้าง สบายคือตอนนี้ก็ นุ่มฮะถือว่าเป็นรถที่นุ่มในระดับหนึ่งเดี๋ยวลองดูอัตราการตอบสนอง อัตราการตอบสนองจะรู้สึกหน่วงๆนิดนึงคือเวลากดไปแล้วครับเขาจะยังไม่ได้วิ่งแบบปูดปาร์ตเลยก็จะมี ค่อยๆปรับรอบให้ความเร็วค่อยๆขึ้นไปจะไม่ได้ดึงเรากระชากขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราลองในโหมดของ สปอร์ต นี่ครับพอเข้าโหมดสปอร์ตปุ๊บ เข็มวัดรอบตีขึ้นมารอเลยครับ ให้เราเรียกใช้กำลังได้ทันทีเดี๋ยวผมจะ ลองกดดูเบาๆนะครับ นี่ฮะกดปุ๊บก็รอบตวัดขึ้นไปเลย ถือว่าการตอบสนองค่อนข้างดีฮะ ช่วงล่างก็จะเริ่ม รู้สึกฮะเริ่มรู้สึกว่า firm ขึ้นเดี๋ยวลองไปในโหมดของ Sport Plus เลย โอ้ พอมาในโหมดของ Sport Plus แล้ว พวงมาลัยก็จะรู้สึกว่าคม ส่วนช่วงล่างตอนนี้เนี่ยเริ่มรู้สึกว่าแบบ เก็บทุกหลุม คราวนี้มันจะเป็นการสะท้อน บนพื้นผิวถนนจริงว่าพื้นผิวถนนเป็นยังไงแล้วคันนี้ก็จะสะท้อนขึ้นมาให้เราได้รับรู้ถึงขนาดนั้นครับตัวเราก็อาจจะรู้สึกถึง แรงสะเทือนหน่อยแต่ว่า พอขับจริงๆใช้งานจริงบนท้องถนน ขอไป comfort เนี่ยฮะ ถ้าขับสปอร์ตตลอดคือถามว่ามันไหมมันฮะสนุกด้วยแต่ว่าอาจจะ เหนื่อยนิดนึงแต่ว่าพอมาเป็น comfort แล้ว ครับขับผ่อนคลายขึ้นเราจะรู้สึกว่ารถมีอาการที่ให้ตัวได้ดีกว่าครับ การเก็บเสียงในห้องโดยสาร โคตรเงียบฮะ โคตรเงียบเลย ก็ไม่ต้องไปเทียบกับรถญี่ปุ่นด้วยกันเลยครับเทียบกับรถยุโรปด้วยกันเลยดีกว่า ก็ถือว่า เงียบอะไรที่ไม่ควรได้ยินก็ ไม่ครับขนาดวิ่งข้างรถบรรทุกเมื่อกี้เสียงเครื่องรถบรรทุกก็ เงียบไปเลยครับสำหรับการเก็บเสียง ในส่วนของทัศนวิสัยนะครับ ทัศนวิสัยคันนี้ ถ้าปิดตาขึ้นรถมาก็ทรงเป็นเหมือนรถเก๋งเลยครับ ข้างหน้ารถทาง หน้าต่างซ้ายขวาอะไรงี้ก็จะทรงเหมือนรถเก๋งเลยแต่ว่าเราจะรู้สึกครับว่าตัวเราอะสูงขึ้นกว่ารถเก๋งทั่วไปฮะก็ จะสูงขึ้น ใกล้ๆกับตัวรถกระบะที่ไม่ได้ยกสูงนะครับก็จะเป็นกระบะตัวเตี้ยทั่วไปอะไรอย่างนี้ครับก็ ตำแหน่งสายตาเราก็จะใกล้ๆเขาครับ ในส่วนของทัศนวิสัยด้านหลังก็ด้วยความที่เป็นคูเป้ อาจจะ กระจกข้างหลังอาจจะ เล็กลงไปนิดนึงฮะแต่ถามว่ามองยากไหม ก็ไม่เลยครับคือเขาก็มีพื้นที่ตรงกลางให้เรา สามารถมองทะลุปรุโปร่งได้ครับแต่ก็อาจจะติดในส่วนของมุมหลังด้านซ้ายมุมหลังด้านขวา เท่านั้นเองครับ0 ถึง 100 8.3 วิ ก็แรงกว่ารถ ทั่วไปอยู่แล้วครับสำหรับเครื่อง 2,000 ปกติเครื่อง 2,000 ก็อาจจะอยู่ 10 11 อะไรงี้ครับแต่ว่าด้วย Mercedes-Benz ฮะก็ ทำออกมาได้อยู่ที่ 8.3 วิ ก็มาตรฐานรถยุโรปครับที่จะอยู่ประมาณต่ำ10ฮะต่ำ10แล้วถ้ามองว่าเป็นเครื่อง 2,000 ขับเคลื่อน4ล้อ ตัวถังใหญ่ๆ SUV อย่างนี้ก็ต้องบอกเลยฮะ เร็วอ่ะ เร็วอ่ะ พี่แล้วถ้าตอนนี้พี่ก็ ถือว่าได้ใช้งานมา ในระดับหนึ่งพี่ว่าเจ้าตัวนี้ในความคิดเห็นของพี่อ่ะ มันเป็นยังไงบ้างครับคือผมเห็นว่าแบบพี่ใช้ตลอดเลย
ใช่พี่ใช้แล้วพี่รู้สึกว่าสมรรถนะรถมันโอเคมาก
ครับ
เราก็เลยรู้สึกชอบ
ครับ
อ่า การอัตราเร่งดีช่วงล่างดี และรูปทรง
เออใช่เนาะคือด้วยรูปทรงอ่ะที่ มันไม่ใช่เป็น SUV ทื่อๆ
ใช่
ธรรมดาคือถ้าขับไปอ่ะเออเขาก็ต้องแบบอลังการกับบั้นท้ายที่แบบต้องบอกเลยเนาะว่าบั้นท้ายสวยมาก
ใช่มันเป็น SUV ที่มีความสปอร์ตรถรูปทรงมันสวยมากครับ
เออ ใช่ใช่ เออแล้วในส่วนของการใช้งานครับเป็นยังไงมั่งใช้ในชีวิตประจำวัน
ชีวิตประจำวันคิดว่ารถตัวนี้เนี่ยคือด้วยขนาดพี่ว่ามันเป็น SUV ที่มันไม่ได้ใหญ่เกินไป
อ่าใช่ครับใช่
ใช้ค่อนข้างแบบ สะดวกสบายเลยแบบ มันดูไม่เทอะทะไปครับ
อืม
ก็เคยลองใช้ SUV ดูหลายๆรุ่นหลายๆแบบตัวนี้มันดูเหมือนใช้ในเมืองได้ใช้อะไรได้
ครับ อืม ใช่
ใช้ลุยได้หมดฮะ
ใช่
ครับ
อ่ะแล้ว สำหรับคันนี้พี่ตอนเนี้ย เลขไมล์อยู่ที่50,000กว่าโลเกือบ60,000อืม พี่ตั้งราคาไว้อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
คันนี้ตั้งราคาไว้ที่2,680,000ครับ
2,680,000สำหรับเจ้าตัว GLC 250 ปี 2018
ใช่ครับผม
เออ อ่ะแล้ว ถ้าคนดูเขามาจากช่องผมพี่มีส่วนลดพิเศษให้ไหมครับ
มีส่วนลดให้อีก20,000ครับผม
ก็จะเหลืออยู่ที่
2,660,000พิเศษสำหรับคันนี้เลยนะฮะเราก็จะดูแลเปลี่ยนพวก
ครับ
ของเสื่อมนะฮะพวกผ้าเบรกพวกหม้อแบตเตอรี่อะไรให้นะฮะแล้วก็คันนี้จะมีโปรโมชั่นพิเศษอีกคือเราจะแถมเคลือบแก้วพรีเมียมหนึ่งชุด
อืมก็คือเดี๋ยวจะเอาไปเคลือบให้เลย
ใช่ครับผม
โอ้เหรอ อ่ะงั้นก็ถ้าเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้ครับก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้เหมือนเดิมแล้วก็อย่าลืมมาเยี่ยมชมนี่ครับเพจ Facebook Nok Autocar ได้ครับเดี๋ยวก็จะมีรถใหม่ๆสวยๆแล้วก็ข้อมูลดีๆมา อัพลงให้ทุกคนได้ชมเหมือนเคยครับ งั้นวันนี้ผมกับพี่นกก็ขอตัวไปก่อนนะครับขอให้ปลอดภัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ